ไป เอากัดเลย หน้าจอโทรศัพท์มันแตกนะครับจะเลื่อน แล้วมัน <laughs> ไปโดนในตรงนี้ ปิดเลย บ้าแล้ว ใช้แก๊สเหรอ แก๊สอะไร NGV เปล่า ฮะ ไปแล้ว แต่พ่อไม่ให้ดังอ่ะ ไม่รู้ ทำไมพ่อไม่ให้ดังอ่ะ พ่อกลัวข้างบ้านรู้เหรอ อ๋อแต่พ่อให้ดังอ่ะ เอ้ยยังอ่ะฮะ เฮ้ย อะไรมันอ่ะ อะไรติดฟันวะเนี่ย แล้วพ่อให้ดังอะไรอ่ะฮะ เอา ตัวอ้วน จับไข่จับไข่ สบายตัวแล้วเหรอ ฮะ สบายตัวแล้วเหรอเดินวนเวียนกันเนี่ยฮะ เฮ้ย เดินไปหาพี่ไม้เลย บ้าบอ ดังไฟ ดังไฟสุมสวง ให้ลวงให้ช้ำ ภาษาลานขวางเขาเรียกดังไฟใช่ไหม ไปบ้าบอลานสางแค่ปากซอย10 กว่าโล บ้านน้องไม้นี่น้ำตกสวยมากนะแม่มานี่ บ้าบอ มานี่เร็ว ไม่อึก็เข้าบ้านไป หรืออึแล้วก็ไม่รู้ ฮะ คอย ไปพ่อไปกางมุ้งให้ก่อน ไปทางนู้นเข้านู้น ยุง ไปกางมุ้งอ่ะ ถ้าลานสางแค่ปากซอยไม่พี่หมายไม่มาหาบ้าบอเลยอ่ะ ฮะ มาทางนี้ ไปกางมุ้งก่อน กางมุ้งให้น้องหมาก่อน สวัสดีครับแม่พิสมัย ทำงาน อยู่กับงานอยู่กับรถไม่ว่างอะ งานอะไรวะ พี่ไม้ทำงานเลยวะ พี่ไม้มีการมีงานทำด้วย สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเปลี่ยวเหงา เศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ อยู่มานาน ฝากน้องหมาน้องแมวไปเลี้ยงด้วยได้ไหมคะ <laughs> ที่บ้านผมก็เยอะแล้วนะ ผมไม่ได้รับเลี้ยงอะครับแต่รับฝากเป็นรายวันนะครับงั้นนะได้อยู่ครับ วันละ100ครับ เดือนละ3,000อาหารก็ซื้อมาเองครับ อย่างนั้นน่ะได้ครับ ไม่ได้คิดอะไรแพงครับคิดแค่นี้แหละครับ อ๋อ ลองอยู่ที่ไหนอะครับลองติดต่อศูนย์พักพิงสัตว์ใกล้ๆดูครับ นั่งดีๆ นั่ง นั่งดีๆ ลุก ลุก นั่ง คอย คอยนั่ง นั่งลง จะไปไหนเดี๋ยวคุยกันก่อน มาพาไปเล่นน้ำอ่ะ นี่ไอ้เป๋าปล่อยแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ลองติดต่อศูนย์พักพิงสัตว์ใกล้ๆบ้านดูนะครับ เพราะว่าทางผมไม่ได้รับฝากเลี้ยง อย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามีธุระหรือไปไหนยังไงเนี่ยเอามาฝากที่บ้านได้ครับ อุ๊ย ฮะ ไปไหนมาฮะ น้องไปไหนมา น้องบอกว่าได้น้องไปไหนมา ไม่ดื้อเลยเปาเนี่ย ใช่ไหมเปาไม่ดื้อใช่ไหม วิ่งอย่างไวเลยแม่ ไอ้ตาวมันถ้าแบบนี้แหละไอ้ตาวดื้ออะ ยังไง น้ำขึ้นป่าวะเนี่ย เหมือนจะขึ้นนะ ตูม คนดีครับจ๋า ทำกับข้าวพ่อดิช่วยพ่อไง โอ้โหมด โอ้โหยืน กองมดอีก ยืนไกลกว่านี้กลัว อุ้ย เอาไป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  อุ้ยโอ้สัญญาณมันไม่นี่เสถียรนะ โอ้โหมด ชีวิต เต็มขาเลย 1 2 3โอ้ย หนีมีตรงนี้ก่อน ตรงนู้นมดเยอะเลย มดอะไรจะขนาดนั้น เปามานี่อย่าไปทางโน้น ไม่ได้ต้าบอกเดี๋ยวไอ้เหลือมมาไปกินกับมึงอะ พี่ไม้มาเล่นน้ำกับเปาเปล่า 1 2 3นี่แน่ ก็รับฝึกสอนสุนัขด้วยนะครับเบื้องต้นนะครับ รับฝึกสอนเบื้องต้นด้วย ถ้าสนใจก็ทักกันมาได้ครับไม่แพงหรอก ที่อื่นเขาคิดกัน อะไรอ่ะ 7-8 พันอ่ะ ผมว่าไม่ถึงหรอก เฮ้ยอาปากหัวเลย ฮะ อาปากหัวเลยเหรอ 1 2 3 <laughs> โอ้ย ชื่นใจไหม เอาไว้แล้วพาคูเปอร์กับซานี่ออกมามั่ง เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เราจะไม่ได้ออกมาเที่ยวเล่นกัน อุ้ย วันนี้พ่อทำกับข้าวอะไรเนี่ยฮะพี่ไม้ พี่ไม้คนสวย หนึ่งสองสาม <laughs> หมด เปาชวนพี่ไม้มาเล่นน้ำเร็ว พ่อต้องการลูกน้องเพิ่มไหม พี่ไม้ถามพ่อซิว่าพ่อต้องการลูกน้องหรือว่าต้องการลูกเขย ฮะ หนึ่งสองสาม <laughs> เอา ฮะ พี่ไม้ต้องถามพ่อดิ ต้องการลูกน้องหรือว่าต้องการลูกเขยเอาดีๆเดี๋ยวจะได้ทำตัวถูก มองหน้าอย่างนี้นะเปล่า <laughs> น้ำน่าจะขึ้นนะครับเนี่ย เท่าที่ดูนะ เดี๋ยวต้องเอาไม้ปักไว้หน่อย รับปรับพฤติกรรมหมานะครับผมรับปรับพฤติกรรมหมา ส่งมาได้ครับ แล้วพี่ต้องการลูกปืนพ่อนี่ ได้หมดอ่ะ สวัสดียามเย็นครับแม่จันทิพย์ ก็ต้องดูด้วยพ่อตากับลูกเขยเข้ากันได้เปล่า ฮะ โธ่ ถ้าพ่อน้องไม้ได้ลูกเขยอย่างพี่นะอุ้ยดีใจตายอ่ะบอกให้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ลูกเขยอย่างเงี้ย ดูช่างแทะ มีตรงไหนที่เหมือนไอ้วิวบ้างวะมึงเนี่ย ฮะ หนึ่งสองสาม <laughs> ไอ้เจ้าพ่อ เอา พร้อมยังหนึ่งสองสาม <laughs> เอา หมดสะ ดูแล้วหมดสะ โอ้ยเหนื่อยเอาพักก่อนพักก่อน นี่มันกะเพราเปล่าวะเนี่ย เอามาโรยโรยไว้ กะเพราแมงลักก็ไม่รู้ โหระพา หอมหอม ชื่นใจ ใจให้หอมกว่านี้ก็แก้มน้องไม้เลยนะ <laughs> อะ หอมกว่าใบกะเพราก็แก้มน้องไม้แล้ววะ ใช่ไหม พยายามเข้าเอา เอาเอา เอา เอาเอา สวัสดีครับแม่พิษสมัย